กว่า ห้า ปีแล้วที่ป้าหมอนเก็บดอกบัวจากคลองมหาสวัสดิ์เพื่อนำไปขายสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยดอกบัวมหาศาลที่เกิดในคลองแห่งนี้เป็นผลจากการจัดการน้ำที่ดีของชุมชนบ้านศาลาดิน
และนี่คือความสำเร็จของชุมชนบ้านศาลาดินแห่งคลองมหาสวัสดิ์ครับที่ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาแหล่งน้ำจนทำให้เกิดทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามอย่างที่เห็นข้างหลังผมนี่แหละครับ
ในอดีตคลองมหาสวัสดิ์เป็นคลองที่เต็มไปด้วยขยะทำให้น้ำเน่าเสียส่งผลต่อความเป็นอยู่และสุขภาพของชาวบ้านเป็นอย่างมากพวกเขาจึงรวมตัวกันตั้งเป้าหมายฟื้นฟูคลองมหาสวัสดิ์ขึ้นโดยใช้แนวพระราชดำริในการจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆในภาคครัวเรือนที่ทุกบ้านจะต้องมีถังดักจับไขมันจากน้ำก่อนปล่อยลงสู่ลำคลองมีการวางกังหันน้ำลงในลำคลองเพื่อฟื้นฟูและเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำและยังมีแพผักที่ลอยตัวได้ในลำคลองสามารถรับประทานได้เป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามภูมิสังคมด้วย
เราก็น้อมนำตามกระแสพระราชดำรัสที่ท่านทรงบอกเลยว่าให้เข้าใจเข้าถึงและพัฒนาน้ำเราสวยใสขึ้นมาแล้วก็น้ำเนี่ยเกิดการท่องเที่ยวขึ้นมาชาวบ้านก็ได้ผลประโยชน์ผมปลื้มปิติแล้วก็ พูดได้คำเดียวว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เมื่อชุมชนบ้านศาลาดินมีการจัดการน้ำที่ดีก็เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านส่วนรวมคุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นเมื่อชุมชนประสบความสำเร็จด้วยการนำแนวพระราชดำริมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำชาวบ้านจึงได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไป ผลักดันให้เกิดเครือข่ายร่วมกันบริหารจัดการน้ำเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนต่อไป สุพนัท ลิ้มวิสิทธิสกุลถ่ายภาพ อนุศักดิ์ภูมิเทศ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน